แต่ตรงนี้ภาพท่านไม่สวย
เจริญพรจ้า
แล้วเดี๋ยวน้ำให้
น้ำค่ะ
นี่แกง
แกงด้วย
จ้ะ เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันเด้อ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงกันเด้อ
สาธุค่ะ
จ้า จ้า พี่น้อง